สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอสอนเกี่ยวกับการเขียนสัญลักษณ์แผนภาพผังงานนะครับ หรือที่เรียกว่า flowchart นะครับ สำหรับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็จะต้องมีการเขียนผังงานนะครับควบคู่กันไป โดยปกติเราก็จะเขียนผังงานก่อนนะครับ ก่อนที่จะเขียนโปรแกรม นะครับ แต่โดยหลักๆ แล้วเวลาเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับ โปรแกรมเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงแก้ไข นะครับ อาจจะมีข้อบกพร่องเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขให้โปรแกรมทำงานได้สมบูรณ์นะครับ เมื่อเราปรับปรุงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาแก้ไขผังงาน ฉะนั้นเวลาทำงานจริงเนี่ยส่วนใหญ่ก็นิยมเขียนโปรแกรม ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ค่อยมาเขียน ผังงานทีหลัง แต่จริงๆแล้วควรจะเขียนผังงานก่อนนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการเขียนผังงานนะครับ ก็จะมี Microsoft นะครับ Visio นะครับ โปรแกรม eDrawMax นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เครื่องมือออนไลน์ตัวหนึ่งนะ ที่ใช้ในการเขียน flowchart นะครับ โดยที่เราเข้าไปที่ www นะครับ draw.io นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ สร้าง ผังงานออนไลน์ได้นะครับ หรือว่า flowchart นั่นเองนะครับ เราไปเริ่มมันเลยนะครับ สร้างแผนภาพใหม่นะครับ เสร็จแล้วแผนภาพเปล่านะ กดสร้าง ครับเราก็จะได้กระดาษ A4 มาหนึ่งอันนะครับ ถัดมาเราก็ มาดูสัญลักษณ์นะครับ ที่ใช้ในการเขียนผังงานนะครับ อันแรกเลยนะครับ เธอ ตัวนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ Terminator นะครับ จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของ process นะครับ การทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ การบวกลบคูณหาร นะครับ การประกาศตัวแปร การกำหนดค่าตัวแปรก็จะใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น input นะครับ input แล้วก็ output นะครับ ใช้ในการรับค่าแล้วก็แสดงค่าโดยที่จะไม่ระบุอุปกรณ์นะครับ ว่ารับค่ามาจากคีย์บอร์ดหรือเปล่า หรือว่า เป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอหรือเปล่านะครับ แต่จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ รับค่าเข้ามาโดยไม่ระบุ ชนิดอุปกรณ์ แล้วก็ใช้ในกรณีแสดงผลโดยที่ไม่ระบุว่าแสดงผลผ่านหน้าจอหรือว่าแสดงผลผ่านเครื่องพิมพ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถัดมานะ ตัวนี้ก็จะเป็น Input นะครับ เป็นสัญลักษณ์ในการรับค่าจาก แป้นพิมพ์นะครับ หรือว่าจากเมาส์ก็ได้นะครับ เป็น Input นะครับ ที่รับค่าแล้วก็ รับค่ามาจากแป้นพิมพ์หรือว่าเมาส์นะฮะ ถัดมาครับตัวนี้ก็เป็น แผนภาพที่ใช้ในการแสดงนะครับ แสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอนะครับถ้าเราเขียนโปรแกรมให้แสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอ เราจะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตัวถัดมาครับ แสดงผลลัพธ์ผ่านทางเครื่องพิมพ์นะครับ แสดงผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการแสดงผลลัพธ์ผ่านทางเครื่องพิมพ์ในกรณีที่เราเขียนโปรแกรมให้ มีการปริ้นออกทางเครื่องพิมพ์จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับถัดมาครับตัวนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการ แสดงเงื่อนไขนะครับมีการตรวจสอบเงื่อนไขอะไรพวกนี้ ตรวจสอบว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่าก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับตัวถัดมานะครับหมดหรือยังตัวนี้ครับตัวนี้เป็น จุดเชื่อมนะครับในกรณีที่เราเขียนผังงานและผังงานไม่พอ นะครับ หมายถึงว่าในพอไม่พอในหน้าเดียวกันนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นจุดเชื่อมกรณีที่เราเขียนแล้วมันไม่พอ นะครับแล้วมีการขึ้นหน้าใหม่เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ผังงานคร่าวๆนะครับที่เราจะใช้ในการเขียนผังงานกัน ผมจะเริ่มเขียนผังงาน ตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้ Terminator ลากมาวางจุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มมีจุดเริ่ม เราเขียนว่าเริ่มต้นก็ได้ครับ เริ่มต้นสมมติผมจะเขียนขั้นตอนการมาโรงเรียนนะครับ Copy มานะ ด้านล่างก็ผมจะเขียนสิ้นสุดเอาไว้นะ อันนี้เป็น default นะครับในเรื่องของการเขียนผังงานหรือว่า flowchart จะต้องมีต้นเริ่มต้นนะครับแล้วก็สิ้นสุด ถัดมานะครับ ตื่นนอน ก็ใช้สี่เหลี่ยมนะครับผมบอกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยใช้ในกรณีที่ เป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือการประมวลผล ตื่นนอนนะครับ ตื่นนอนนะครับ Copy นะ อาบน้ำนะครับ อาบน้ำแปรงฟัน ถัดมานะครับ แต่งตัวนะครับ แล้วก็ไปโรงเรียน โอเคนะครับ เมื่อเราวาดเสร็จนะครับ เราก็ ใช้ลูกศรนะครับ วาดลูกศรลงมา เพื่อแสดงทิศทางการทำงานของผังงานนะครับ ก็จะทำงานจากบนลงล่างนะครับ จากลูกตามลูกศรเลยครับ เริ่มต้นตื่นนอน แล้วก็ ลูกศรก็จะเป็น บอกทิศทางในการทำงานนะครับ อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวนะครับ จากนั้นไปโรงเรียนแล้วก็ สิ้นสุด อันนี้เป็นตัวอย่างผังงานในกรณีที่ เราไปโรงเรียนนะครับ กิจกรรมไปโรงเรียนโอเคนะครับ ถัดมาผมจะปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ โดยให้มีเงื่อนไขนะครับ มาตรวจสอบตรงนี้นะครับ แต่งตัวเสร็จเราจะมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ เราตรวจสอบว่าฝนตกหรือเปล่านะครับ ฝนตกไหม เราบอกว่าถ้าฝนตก เรา ทำอะไรครับ อ่านหนังสือที่บ้าน อ่านหนังสือที่บ้าน ถัดมานะครับ ลาก แบบนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะเขียนข้อความไว้นิดนึงนะ text ฝนตกไหมนะครับ ถ้าเราบอกว่าใช่ นะครับ ฝนตก ผม copy นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ครับ รูปแบบเราก็จัดเอานะครับ กรณีที่ตรงนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ ฝนตกไหม ถ้าใช่เราบอกว่าอ่านหนังสือที่บ้าน ถ้าไม่ใช่เราบอกว่าไปโรงเรียนนะครับ ถัดมาเราก็ ใช้จุดเชื่อมนะครับ จุดเชื่อม ในหน้าเดียวกันแบบนี้นะ นอกจากจะใช้แบบนี้แล้วเราก็สามารถใช้ในกรณีที่ เราเขียนไม่พอนะครับ หรือว่าเราเขียนแล้ว พื้นที่ไม่พอเนี่ยเราก็ สามารถใช้จุดเชื่อมนะครับ แล้วก็ เขียนสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 เพื่อ เป็น reference นะครับ มาเขียนต่อ แต่ว่าต้องอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้ก็อาจจะ จัดนะครับรูปแบบให้ดูดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะผังงานตัวอย่างนะครับ ตื่นนอนอาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมนะครับ ต่อมานะครับ คราวที่แล้วเนี่ยครับเรามีการเขียนโปรแกรมตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะมีการแสดงข้อความนะครับ เป็นแสดงชื่อ เราจะเขียนผังงานได้อย่างไรนะครับ เราก็ มาดูนะครับ อันนี้ทำเสร็จเราก็เซฟนะครับ นี่ผมเปิดมาอีกอันหนึ่งนะ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือ จุดเริ่มต้นนะ เริ่มต้นครับ แล้วก็สิ้นสุดนะครับ เรากลับไปดูครับที่เราเขียนโปรแกรมเอาไว้ตรงนี้ใช้ printf printf เป็นคำสั่งที่ แสดงผลลัพธ์ทางหน้าจอ ฉะนั้นสัญลักษณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็ต้องเป็นแสดงผลลัพธ์ ทางหน้าจอนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนนะ แสดงอะไร แบบนี้นะครับ ถัดมาเราก็ ลากลูกศรนะเป็นจุด แสดง ลำดับการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะได้ผังงานจากโปรแกรมนะครับ คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าคนที่เขียนโปรแกรมนะครับ มาเห็นปุ๊บก็จะรู้ทันทีว่าถ้าเป็นภาษา C นะครับ ก็จะต้องใช้คำสั่ง printf แต่ถ้าเป็นภาษา Java ก็จะใช้คำสั่ง system.out.print นะครับ เพราะว่าดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือ ให้เขียนแสดงข้อความผ่านหน้าจอโดยข้อความที่ชื่อว่า โดยข้อความนะครับ แสดงว่า my name is Naruebet นะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ เราก็ลองบันทึกนะครับ มันก็จะให้บันทึกนะครับ หรืออาจจะเป็นส่งออกก็ได้นะครับ ส่งออกเป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพ แล้วเราก็เซฟ จากนั้นเราก็อาจจะไปวางใน Word ก็ได้กันนะ ก็แล้วแต่เรา ก็จะเห็นว่าโปรแกรมตัวนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเขียนผังงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ